รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดมาสิบวันอันตรายก็สาหัสหลายคนแล้ว
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานแล้วนะ
เฮ้ยสัมภาษณ์เลยดีกว่าหมวกนี้เอาไปทำอะไร
เอาไปใส่
หมวกนี้ไปใส่ทำอะไรครับป้าครับ อ้าวหลุดแล้ว
ป้องกัน
ป้องกัน
การล้มการอะไรอย่างนี้ค่ะกลัวตำรวจจับ
นี่คนซ้อมใช่ไหม
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา ศูนย์ แปด เก้า หก หก สี่ ห้า ห้า สาม สี่
สนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำ
ก็ก็ถ้าปวดกิน
ต้องรัด
อ่าถ้าปวดกินแล้วก็รัดขา
แต่ปัจจุบันนี้เขาเลิกงานมาไม่ไม่
ไม่ต้องแล้วเดินขึ้นเดินลงสบาย ไม่มีไม่มีอาการ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ปวดครับไม่ปวดไม่ปวด เดินขึ้นสบาย
สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ สองศูนย์สองศูนย์ หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก บูด้าบายประธานหรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เก้า
ตามโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดและกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับให้จิตอาสานะครับเก้าศูนย์สี่และก็จิตอาสาในพื้นที่นะครับร่วมกับสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่นะครับ จัดสรรหมวกนะครับ ซื้อหมวกมาแจกให้กับประชาชนนะครับจิตอาสาจราจรนะครับรณรงค์สวมหมวกนิรภัยนะครับในช่วงปีใหม่เพื่อลดอุบัติเหตุให้กับประชาชนนะครับ ก็ฝากนะครับช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับให้สวมหมวกนิรภัยนะครับเวลาเกิดเหตุอุบัติเหตุน่ะ ความเจ็บนะครับที่เราได้รับบาดเจ็บน่ะมันจะน้อยลงนะครับโดยเฉพาะสมองของเราสำคัญนะครับจึงอยากให้สวมหมวกทุกคนนะครับ
กรณีที่ นโยบายตลนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยกวดขันเข้มข้นนะครับก็จะมีโครงการหนึ่งเรื่องป้องกันนะครับอุบัติเหตุแล้วก็ลดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็กวดขันวินัยจราจรนะครับสิบข้อหาหลัก ที่มาที่ไปนะครับในการ ที่มีการแจกหมวกนะครับเริ่มจากหนึ่ง นะครับเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับเพราะการเสียชีวิตของประชาชนนะครับพี่น้องในพื้นที่เนี่ยจะเป็นกรณีเรื่องการใช้รถจักรยานยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เห็นความสำคัญนะครับในเรื่องการกวดขันแล้วก็จับกุมแต่เบื้องต้นนะครับในเรื่องการกวดขันจับกุมเนี่ยทางตำรวจก็จะเน้นในการว่ากล่าวตักเตือนนะครับว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในส่วนของการว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยผู้ที่โดนว่ากล่าวตักเตือนนะครับ ก็จะมีโครงการนะครับในเรื่องการมอบหมวกนิรภัยโดยจิตอาสานะครับเป็นการรับมอบหมวกมาเพื่อดำเนินการแจกหมวกให้ประชาชนนะครับในครั้งแรกผู้ที่กระทำความผิดนะครับไม่สวมหมวกเพื่อนำหมวกไปใช้นะครับในการป้องกัน นะครับในการเกิดอุบัติเหตุเพื่อไม่ให้การสูญเสีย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 ชีวิต เกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะครับทางตลนะครับก็มีมาตรการนะครับ เข้มข้นก็คือจะมีโทษปรับสูงนะครับในการ ดำเนินการนะครับกับผู้ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับก็สืบเนื่องนะครับจากกรณีมีโทษปรับสูงนะครับเราก็เลยดำเนินการนะครับมีการว่ากล่าวตักเตือนนะครับโดยการใช้ระบบนะครับ พี ที เอ็ม นะครับในการลงระบบเพื่อ ไม่ให้ประชาชนนะครับพี่น้องเนี่ยเดือดร้อนนะครับในการต้องไปเสียค่าปรับในการกระทำความผิดครั้งแรกนะครับ เพราะว่าโทษปรับนะครับทางตลหรือทาง อของกฎหมายพรบจราจรเนี่ย กำหนดมาโทษค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นกรณีที่ให้พี่น้องประชาชนลดความเดือดร้อนลงในส่วนหนึ่งครับ คือเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจเราเนี่ย พยายามจะ ใช้มาตรการนะครับจากเบานะครับเริ่มจากเบาไปหาหนักนะครับในเมื่อเบาก็คือเริ่มการตักเตือนเมื่อมีการตักเตือนนะครับให้โอกาสแล้วนะครับต้องไปแก้ไขปรับปรุงตัว ซึ่งในตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ไม่ได้มีมาตรการที่จะไปเน้นนะครับในการเรื่องจับกุมผู้กระทำความผิดนะครับยังให้โอกาสนะครับในการแก้ตัวครับ
ทีนี้อยากจะฝากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับมีการกวดขันเข้มข้นหรือพ้นช่วงปีใหม่ไปแล้วนะครับอุบัติเหตุเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นนะครับทุกวันแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยจากการขับรถจักรยานยนต์เป็นส่วนใหญ่ก็เลยฝากนะครับประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ให้เคารพกฎจราจรนะครับเป็นเป็นเรื่องปกติในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับให้มันมีความปลอดภัยในชีวิตนะครับก็ขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนเคารพกฎจราจรนำหมวกนิรภัยที่ได้รับแจกไปเนี่ยนะครับนำมาใส่นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับในการสูญเสียชีวิตครับ
ทีวีคีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน